หลังจากฝนบ่ตก 3 มื้อ มาให้น้ำทุเรียนมื้อเนี่ย อันนี้ต้นส้มรุ่นใหญ่อยู่พุ้นครับ อ่ะ ตัวนี้ค่อยเปิดพร้อมกันกับตัวนู้นเหรอ ฮะ ริมนอก นี่ครับ พอใจครับ น้ำเนิ่มก็มีหมดบาดนี้ รอว่าแต่สิเป็นหรือตายเท่านั้นล่ะบาดนี้ <laughs> แตกยอด เอาหญ้าออกจากโคน เพื่อป้องกันเชื้อรา เพิ่นว่าหน้าฝน ตามอาจารย์ยูทูบเด้อนี่ มาเบิ่งครับ ต้นนี้ยอดตันแล้ว 5 โมงครึ่ง 5 โมงครึ่ง ที่สวนไร่นาตาขุน อำเภอน้ำพอง ป๊าด กล้วยก็งามอยู่เด้ เบิ่งครับ 18 หัวครับ พร้อมกันครับ เอาล่ะครับ หน้าฝนดูดีขึ้นครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับผม